สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube SR Channel นะฮะ
ขอให้ดวงขอให้ผมหน่อยผมไม่จะมาไกลนี่เผื่อจะโชคดีด้วยกัน
โอ้เนี่ยนะฮะต้นตะเคียนทองนะครับหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่มีความร่ำลือนะครับว่า ก่อนที่มาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมีผู้หญิงท้องแก่แต่งชุดโบราณนะครับ มาเข้าฝันเจ้าของที่นา ให้ขุดนำขึ้นมาไว้ที่วัดนะครับส่วนวันนี้จะได้เลขตัวไหนนั้นนะครับติดตามคุณลุงเลยนะฮะเพราะว่าแกมีวิธีขอตัวเลขที่ไม่เหมือนใครนะครับไปฟังกัน นะครับคุณลุงเนี่ย จะใช้วิธีขอพรนะครับหลังจากขอพรเสร็จก็เอาแป้งมาโรยที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะฮะ5นาทีแล้วค่อยมาดูใหม่นะครับซึ่งคุณลุงเนี่ยจะใช้วิธีนี้เองนะครับในการขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็ได้ถูกโชคเรื่อยมานะครับถูกบ่อยด้วยนะฮะ
ตาแกถูกบ่อย
อ๋อถูกบ่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งสติก่อน
คือขั้นตาเห็นเป็นตัวไหน คุณตาสองท่านเห็นท่านบอกว่าท่านถูกบ่อยเนาะ
บ่อยตาสุนทรนี่ ปีนี้เพิ่งจะมา
3กับ3ไป
35คอยเห็น35
ตรงไหน
คุณตาท่านหนึ่งเห็น35
นี่เนี่ยมันดูเอา ขอเขาแล้ว
เห็นไหม
5
ตาเห็นตัวไหน บอกผมทำไงวะ
เดี๋ยว
มีไทย จากนี่
นี่ตัวนี้9นะเนี่ย
9
ตัวที่7
97
นี่ถ้าผมเห็นนะ คุณจะดูเอา แต่ผมเห็นแล้ว79ที่คุณถามผมเลยบอกคุณเข้าใจไหม
ครับ
โอเค
79
79นี่ แต่ปีนั้นถูกบ่อย
ถูกบ่อย
ก่อนที่ผ่านมาถูกบ่อย
อ๋อถูกหวยถูกจนบ่อยถูกบ่อยมากเลย
ก็ฝันนะ
อ๋อฝัน
ตรงๆเลยล่ะ ซื้อเหมือน1,000ก็ถูกเลย
ถูกซื้อ1,000ถูกเลย
แต่ว่าถูก ตัวละร้อยละร้อย1,000ถูกเลย
เห็นไหม มันมาจากนี่มอง
ให้แล้วเนี่ย
เนี่ย มันมอง
มี53กับ97
อืม
อ่ะสองเลข
ให้เราเขาจะให้เราเอง
ให้เราเอง
เราไปต้องทำอะไรเพราะว่าเราจุดธูปบอกเขาแล้ว
อ๋อจะทูบบอกเราเดี๋ยวเขาให้เอง
บอกเขาแล้วต้อง
4-5 นาทีก็45นั่นแหละ
4-5 นาทีครับแวว
เอาแบบว่าที่พูดว่า4-5 นาทีเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้เราเองนะเราก็ไปดูนะเข้าใจว่า
อืม อืม
พักนะ
ครับครับเข้าใจ
10 นาทีหรืออะไรนะประมาณนะ
อ๋อครับ
นะครับสำหรับตัวเลขที่ได้มานะฮะเราก็ไม่ทราบว่าจะถูกใจท่านหรือเปล่านะครับหากถูกใจก็ตามนะครับไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านไปนะครับ
ตาเห็นตัวไหน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
บอกผมทำไมวะ
เดี๋ยว